สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะมาแนะนำเก้าอี้วินเทจน่ารักน่ารัก มีหลายสีให้เลือกค่ะ พัดเห็นว่าน่ารักดีแล้วก็มีสีโปรดด้วยค่ะ ก็คือสีเขียวนั่นเอง แต่ก็เลือกสีชมพูมาด้วยนะคะ เพราะว่าอยากได้ทุกสีแต่ว่าอยากได้แค่2ตัวแค่นั้น ร้านไม่ใหญ่เอามาเยอะเดี๋ยวก็จะเกะกะค่ะ สินค้าแพ็คมาดีไม่มีตำหนิใดๆ อุปกรณ์ครบครันค่ะ ประกอบง่ายด้วย พัดประกอบเองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ราคาก็ประหยัดด้วยนะคะ ราคาไม่ถึงพันค่ะ ประมาณ 800 กว่าบาทถึง 900 กว่าบาทแล้วแต่ร้านค่ะ อันนี้รวมส่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงพันอยู่ดีค่ะ เก้าอี้น่ารักเหมาะกับตกแต่งร้านสักคิ้ว ทำเล็บเสริมสวย หรือไว้นั่งเล่นที่บ้านหรือที่ออฟฟิศก็ดูดีนะคะ ลองนั่งดูแล้วสบายดีพอดีนั่งเลยค่ะ ตัวไม่ใหญ่มากประหยัดพื้นที่ ถ้าท่านใดสนใจเก้าอี้แบบนี้ก็ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้ง่ายต่อการค้นหาและสั่งซื้อค่ะ ส่งตรงถึงบ้านรับของแล้วค่อยจ่ายเงิน ปลอดภัยไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะคะ พัดไม่ได้เป็นหน้าม้ามาขายของนะคะ เพราะว่าอันนี้สั่งซื้อมาใช้เองค่ะ เพราะด้วยความชอบ ชอบสีชอบแบบ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงเกินไป เห็นว่าดีเห็นว่าสวยก็บอกต่อค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ